Hi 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 ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับรายการ Talk to Myself นะคะ ก็คือเราหายไปช่วงหนึ่ง ช่วงแบบ ช่วงก่อนนี้ใช่ไหม แบบสองสามเดือนเลยอะเออ เพราะว่าเหมือนเราแบบยุ่งๆอะยังไม่ว่างอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยเรา เราว่างแล้ว เออ แล้วก็แบบอยากทำอยากทำแล้ว แต่คือเราไม่ได้ทิ้งนะ คือมันยังอยู่ในความคิดอยู่ตลอดว่าแบบ เออ อยากอัดพอดแคสต์อะไรเงี้ย แต่ว่ายัง ยังไม่ว่างสักทีก็เลย ไม่ได้ทำ มัวยุ่งๆกับการทำอย่างอื่นอยู่ <laughs> หลายๆอย่างนะคะทุกคน เราก็เลยมา วันนี้กลับมาสักนิดหนึ่ง จะได้ไม่โดนอีกรายการแย่ง แย่งแบบว่า viewer ไป แย่งผู้ชมไปอะไรอย่างงี้ <laughs> ได้ข่าวว่าอีกรายการคือ mass มาก ก็คือเรตติ้งดีมาก เราก็คือให้เขาได้ครองพื้นที่สื่อก่อนไง ก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่า เออ เห็นเขา เห็นเขาเรตติ้งดี เออ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟัง เราปลื้มปิ่มใจมากจริงๆที่มีคนมาฟังอะ เพราะแบบว่าสำหรับเราเราเป็นแบบ beginner อย่างงี้ใช่ไหม เราก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาฟังเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบ เราก็แบบดีใจมากที่เห็นคนมาฟังยอดวิวถึงพันคน ค่ะ ก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนเรา ขอบคุณที่แบบคอมเมนต์เรานะคะ โอเค เราจะมาเริ่ม topic ในวันนี้กัน topic ในวันนี้ของเราก็คือ ห้าความคิดที่เปลี่ยนแปลงหลังพ้นวัยสิบห้าปี เออ ก็คือบางคนอาจจะคิดว่า เออ ฉันเลยสิบห้ามานานแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็อยากจะให้ทุกคนได้ย้อนวัยกลับไปว่า เออ ตอนฉันอายุสิบห้าปีเนี่ย แล้วมาสิบหกเนี่ย แบบมีความคิดเปลี่ยนไปยังไงบ้าง คือเราอ่ะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแม่พูดตลอดเลยว่า ความคิดของเราอ่ะ จะเปลี่ยนทุกๆห้าปี เหมือนกับแบบว่าจากห้าขวบมาสิบขวบ จากสิบขวบมาสิบห้าขวบ จากสิบห้าขวบไปยี่สิบขวบ พูดเป็นขวบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มันก็อาจจะจริงก็ได้นะ แล้วเราก็รู้สึกจริงๆว่า พอสิบห้าเราก็เปลี่ยนมากอะ พอมาสิบหกก็เปลี่ยนอีก พอมาสิบหกก็เปลี่ยนอีก แต่ว่า สิบห้าคือเปลี่ยนแบบเหมือนเหมือนกำลังเปลี่ยนอะพอสิบหกก็เริ่มแบบเป็นการปรับตัวที่ลงตัวขึ้นอะไรอย่างนั้นนะเออแล้วพอเรามานั่งนั่งคิดว่าแบบเออตอนนั้น ฉันอายุสิบหก ฉันรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลิสต์มาได้ห้าข้อซึ่ง ซึ่งจริงๆมันอาจจะดูน้อยใช่ไหมห้าข้อแต่ว่าสำหรับเราอะเรารู้สึกว่า ภายในระยะเวลาหนึ่งปีกับกับความเปลี่ยนแปลงห้าอย่างที่เกิดขึ้นกับเราอะมันเยอะนะ คือแบบ มันมันเปลี่ยนแปลงจนรู้สึกได้ก็คือเยอะมากๆแล้วห้าข้ออะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาบอกเล่าให้ฟังกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือเรารู้สึกว่าตัวเองอะเซนซิทีฟขึ้นเยอะมาก คือปกติอะเมื่อสมัยก่อนนะแบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยร้องไห้เราร้องไห้ยากมาก เราแบบไม่ค่อยอินหนังแบบร้องไห้กับหนังไม่เคยเลย เออแต่พอตอนเนี้ยแบบดูการ์ตูน อาราเล่เงี้ยยังร้องเลยมั้งเหมือนแบบเซนซิทีฟมากอะคืออันเนี้ยเราสันนิษฐานนะว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เราเหมือนผ่านอะไรมาเยอะขึ้นหรือเปล่าแล้วพอเราผ่านอะไรมาเยอะขึ้นอะเราเหมือนเข้าใจตัวละครมากขึ้นอะ พอเราเข้าใจตัวละครมากขึ้นเราก็เริ่มแบบ อินกับสิ่งที่เขาเจอและผ่านผ่านพบมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเหมือนสิ่งที่เขาเคยเจอมาเออเราก็เคยเจอเหมือนกันเลยว่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออตอนนั้นที่เราผ่านมามันยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ผ่านมา เขาคงเขาคงเจ็บปวดเหมือนกันเนาะ เออมันก็โอ้โหอินเศร้าร้องไห้ <laughs> นั่นแหละแล้วก็หลายๆเรื่องนั่นแบบเรื่องเรื่องการอ่านหนังสือด้วยคือเรารู้สึกว่าอ่านหนังสืออ่ะมัน มันอินกว่าการดูหนังนะเพราะว่าอันนี้คือเราคือเป็นที่เรานะคือเราไม่รู้คนอื่นแต่ว่าเราอ่ะเป็น เรารู้สึกว่าการอ่านหนังสือพอมันได้จินตนาการเองอ่ะ มันเศร้ากว่าดูหนังอ่ะมันแบบเอออย่างเงี้ย แล้วเราก็อ่านอ่านเยอะขึ้นพออ่านเยอะขึ้นก็เริ่มแบบเหมือนเซนซิทีฟขึ้น เออบางทีก็รำคาญตัวเองนะแต่ว่าเออ กูร้องไห้อีกแล้วเหรอเนี่ยเออดูหนังมันก็ไม่ได้เศร้าอะไรนะซีนเนี้ยทำไมร้องไห้วะ แบบบางทีฉากสวยๆมากๆอ่ะก็แบบร้องไห้อ่ะแบบวิวสวยจังทำไมภาพสวยจัง ปลื้มปิ่มกับความสวยงามตรงหน้าอะไรเงี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย แล้วเปลี่ยนไปเยอะมากนะสิ่งเนี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เป็นเลยเมื่อก่อนแบบร้องไห้ยากเงี้ย ก็ตกใจตัวเองไง <laughs> โอเคข้อถัดไปข้อที่สอง รู้สึกว่าตัวเองพูดน้อยลง อ่ะทุกคนอาจจะแบบอ่ะนี่มันก็พูดอยู่นี่อะไรเงี้ยแต่แบบไม่ได้พูดน้อยลงแบบนั้นนะคือพูดแบบว่า เหมือนพูดเฉพาะเรื่องที่มีให้พูดอะไม่ได้พูดไปเรื่อยอะตอนเด็กๆเราก็จะพูดไปเรื่อยๆใช่ไหมคือเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เราก็แบบเหมือนมีเรื่องพูดจะอยู่ตลอดอะ แต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า เราไม่มีเรื่องพูดเลยเว้ย นอกจากซะว่าแบบมีคนให้ topic หนึ่งมาให้พูดแบบสุนทรพจน์อะไรเงี้ยหรือแบบตอนที่นี้ตอนนี้ที่กำลังพูดอยู่หรือแบบ topic ที่คุยกับเพื่อน เรื่องงานหรือว่าเรื่องทำมาหากินหรืออะไรอย่างนั้นน่ะก็คือคุยพูดอะไรเงี้ย แต่แบบให้ให้ทักไปคุยเล่นน่ะหรือแบบทักไปพูดเล่น คุย topic เล่นๆอะไรเงี้ยน้อยลงเยอะมาก ตอนเนี้ยคุยแต่แบบเป็นเรื่องๆอ่ะเป็นเรื่องที่แบบเรื่องงานเรื่องการอ่ะนึกออกไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าเออว่ะ มันไม่ค่อยพูดเล่นกันเนาะ <laughs> แบบพอผ่านวัยนั้นมาเราก็ไม่ค่อยทักไปคุยเล่นกับใครเท่าไหร่แล้ว นอกจากว่าเออแบบเราคุยคุยงานอย่างเงี้ยแล้วแบบ เออพูดติดเล่นอะไรเงี้ยหัวเราะกันปกติเงี้ยโอเคแต่ถ้าแบบให้ทักไปเพื่อคุยเล่นเลยแบบไม่ได้มีจุดประสงค์อ่ะ อันเนี้ย ไม่มีแล้วเออ คือสมัยก่อนอะเนาะช่วงแบบไลน์บูมบูม ก็จะทักไปทักไปเฉยส่งรูปนั่นรูปนี่ไปหรือแบบอย่างพ่อแม่เงี้ยก็สวัสดีวันจันทร์ไหมใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็คือไม่กดเข้าไปอ่านแล้วนะเพราะว่ารู้แล้วว่ามันคือสวัสดีวันจันทร์นะ แล้วแม่ก็จะแบบทำไมไม่อ่านไลน์แม่ ก็แบบสวัสดีวันจันทร์อะเหรอ ฉันจะต้องฉันจะต้องอะไรฉันจะต้องเข้าไปอ่านไหมว่าอ๋อวันนี้วันจันทร์คือกูก็รู้อยู่แล้วไหมคือปฏิทินมันก็บอกอะไรเงี้ย ก็เลยเออไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยแล้วก็คุยแชทน้อยลงแบบไม่ค่อยชอบคุยแชทละเมื่อก่อนคุยแชทตลอดเลย เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า ก็คุยได้แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยคุยอ่ะไม่ค่อยคุยเรื่องนอกเรื่องที่มันไม่จำเป็นจะต้องคุยในแชทนึกออกไหมนอกจากจะเออเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันเรื่องเล่นๆแต่ว่าถ้าแบบเปิด topic ด้วยเรื่องที่ไม่จำเป็นเราก็จะไม่ค่อยทำแล้วอะไรเงี้ย ก็ตกใจตัวเองไงมันเป็นเรื่องที่เราตกใจตัวเองเพราะว่ามันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ชัดเจนมากจริงๆจนแบบโห โหเออว่ะแล้วก็แบบย้อนไปดู story ตอนแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยเฮ้ย พูดมากมากเลยวะ <laughs> เราพูดอะไรขนาดนั้นนะอย่างเงี้ยเออ โอเคข้อต่อไปนะคะก็คือ เราเริ่มตัดสิ่งแย่ๆออกจากชีวิตง่ายขึ้น เอาจริงก็สัมพันธ์กับข้อเมื่อกี้นิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกใช่ไหมว่าพอเราพูดน้อยลง เพราะว่าเราไม่ได้มีใครให้พูดด้วยเยอะเยอะเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่าคือเหมือนกับว่า แล้วก็คุยกับแบบว่ากับเพื่อนที่สนิทจริงๆ ก็นึกถึงเวลาที่แบบรู้สึกดี รู้สึกแบบ เอ้ย ฉันเคยผ่านเรื่องนี้มากับเธอ ฉันก็แบบทักไปแบบคิดถึงจังอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นเพื่อนที่แบบเหมือนอยู่ด้วยกันบ่อยๆ สนิทกันมากๆ แล้วก็รู้สึกมีเรื่องกระตุ้นให้คิดถึงเขาอยู่เสมอ เออ แบบในวันที่เราแบบรู้สึกแย่อย่างเงี้ย เราจะมักนึกถึงคนที่อยู่ข้างเราตอนที่เราเคยรู้สึกแย่ แล้วเราอ่ะเป็นอย่างนั้นตลอดเลย เวลาเรารู้สึกแย่เราจะแบบนึกถึงเพื่อนคนนั้นอะที่แบบอยู่กับเราตลอดเลยอะตอนที่แบบมีปัญหาอะไรเงี้ย เราก็จะแบบนึกถึงเขาคิดถึงเขามาก แล้วก็จะทักไป เออ หรือแบบถ้าเป็นเรื่องงานหรือเรื่องที่ เรื่องที่เราอินร่วมกันมันก็จะแบบมี topic ให้คุยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็จะไม่ค่อยคุยเรื่อยเปื่อยแหละ คนที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในชีวิตเราก็เริ่มตัดออก หรือว่าคนที่อยู่แล้วเราแบบไม่ได้ชีวิตดีขึ้นอะเราก็เริ่มให้เขาอยู่ห่างๆอะเพราะว่าถ้าเราจะมีใครสักคนอยู่รอบๆอะเราอยากให้เป็นคนที่จะชักจูงพานำเราไปในทางที่ดีขึ้นอะที่แบบไม่ได้ทำให้เราเป็นคนที่แย่ลง แต่ว่าช่วยกันเป็นคนที่ดีขึ้น แบบพากันเติบโตอะไรอย่างนั้นน่ะ เราก็เลยแบบเหมือนตัดคนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่จะแบบพาพาชักนำไปในทางที่ดีออกอะเออ แล้วพอมันเป็นอย่างนั้นอะเราก็รู้สึกดีมากๆ เพราะว่าเหมือนคนรอบตัวตอนเนี้ย คือคือมีแต่คนดีๆอะแบบดีแบบดีดีอะคือแบบเรารู้สึกมีบุญมากเลยนะ คือเราจะเราก็กำลังคิดว่า เออ ที่เราไม่มีแฟน เพราะว่าเรากำลังใช้บุญกับเรื่องเพื่อนมากเกินไปหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย เพราะแบบ เออ เพื่อนเราดีจริงๆอะเราเราแบบเราโคตรซาบซึ้งเลย โอเค เราเราซาบซึ้งกันมากพอแล้ว เราไปข้อถัดไปแล้วกัน <laughs> ข้อถัดไปของเราคือเรารู้สึกว่าตัวเองเห็นค่าของเงินมากขึ้น อันนี้คือ อันนี้คือแฟกต์นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเวลาโตขึ้นอะเราจะเห็นค่าของเงินมากขึ้นอยู่แล้วเว้ย คือตอนเด็กๆอะเราไม่รู้ไงว่า คือพ่อแม่หาเงินลำบาก เออ กว่าจะได้แบบแต่ละบาทแต่ละสตางค์ ถึงมันจะเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องเลี้ยงดูเราก็ตาม แต่ว่าเรารู้สึกว่าบางอย่างอะมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ เออ แบบเราก็จะได้ยินคำจากผู้ใหญ่บ่อยๆว่าแบบทำไมต้องซื้อแบบสีร้อยแปดสิบสีอะไรอย่างนั้น <laughs> นึกออกไหมแต่ว่าเอาจริงๆเราเราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าการซื้อสี่ร้อยแปดสิบสี่มันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไร้สาระนะ แต่ว่าคือเราคือสำหรับเราเราไม่ได้แบบวาดรูปไง คือเราไม่ได้เป็นคนวาดรูปเว้ย คือเราจะซื้อร้อยแปดสิบสี่ทำไมวะ ในเมื่อฉันใช้จริงๆแค่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ย มันแบบบางอย่างอะ <laughs> มันก็มันก็มากเกินความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบว่า อะไรอะ ปากกาเหรอ แต่ปากกานี่เราต้องเลยนะ ปากกานี่ต้อง Pentel คือปากกาเมื่อก่อนเนี่ยต้อง Pentel เท่านั้น เพราะว่ามันเขียนลื่น ยี่ห้ออื่นคือไม่เอา ลูกลื่นนี่ไม่ได้ เพราะไม่สวย <laughs> เออ ความแบบฉันจะต้องเขียนสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะ แต่ว่าแบบ ก็คือซื้อแท่งเดียวไง Pentel ทุกวันนี้ก็คือแท่งสองแท่งไง แต่เมื่อก่อนคือซื้อเป็นสิบ ไม่รู้ซื้อทำไม อะไรเงี้ย ทั้งที่เราก็มี เราก็ใช้ทีละแท่ง เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะซื้อไปทำไมเยอะแยะเงี้ย บางทีมันก็เอออาจจะมากเกินไป แล้วเราก็รู้สึกว่าพอย้อนกลับไปอ่ะ มันก็ มากเกินไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้จำเป็นน่ะ เออ พอเราหาเงินเองเราก็จะรู้เว้ยว่ากว่ามันจะได้แต่ละบาทอะมันยาก <laughs> อย่างแบบเราทำงานนี้ใช่ไหม คุยกับลูกค้าเงี้ย สามสิบบาทเงี้ย เราคุยแบบบางคนอะเราคุยครึ่งชั่วโมงนะเว้ย กว่าจะปิดลูกค้าได้คนนึงอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าโห ครึ่งชั่วโมง เหนื่อยนะ พูดตลอดเลยอะ แล้วแบบสามสิบบาทอะ สามสิบนาทีนาทีละบาทอย่างเงี้ย ฉันได้นาทีละบาทอะแก <laughs> แล้วมันก็เรารู้สึกว่า เออ มันก็ไม่ง่ายเว้ย แล้วพอเราจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะแบบ เฮ้ย สามสิบบาทเลยเหรอ ลูกค้าคนนึงเลยนะ สามสิบนาทีเลยนะ อะไรอย่างนั้นนะ เราก็แบบไม่ค่อยกล้าใช้เงิน ใช้เงินน้อยลงเยอะมาก เราก็รู้สึกว่ามันเป็น ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ ที่แบบทำให้เราเห็นค่าของมันมากขึ้น คือถ้าเราเห็นค่าของมันช้ากว่านี้หน่อยอะ มันอาจจะแบบแย่กว่านี้ อะไรเงี้ย อืม ข้อถัดไป ข้อสุดท้ายแล้ว เออ ข้อสุดท้ายแล้วก็คือ เรา เริ่มอยากทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แบบว่าเราอยากทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกภาคภูมิใจมากขึ้นอะ คือเมื่อก่อนเราก็คือใช้ชีวิตไปแบบไม่ต้องคิดอะไรมากใช่ไหม แต่พอเราโตอะเราก็จะรู้สึกว่า เริ่มคิด เริ่มตั้งเป้าหมายอะไรเงี้ย แบบอนาคตฉันจะทำอะไรอะไรยังไง แล้วก็แบบตอนนี้ อยากทำอะไร ให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน ให้มัน ภาคภูมิใจสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้อยู่ ก็คือเราอะ รู้สึกว่าตัวเองอะเหมือนเก่ง เก่ง เก่งหลายอย่างเกินไป พูดเหมือนอวยตัวเองเลย แต่แบบไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราหมายถึงว่าเราอะเหมือนทำได้หลายๆอย่าง แต่แบบ เราทำได้ไม่สุดสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็แบบเป็นปัญหา แล้วก็แบบตั้งคำถามในใจเยอะมากว่า เฮ้ย งั้นฉันควรทำอะไรวะ เงี้ย แบบ งั้น งั้นเราควรเรียนอะไรดี หรือว่างั้นเราควร ไปเวไหนดี ในเมื่อเรารู้สึกว่าชอบไปหมดเลย ชอบหลายเวเหลือเกินเงี้ย แล้วแบบว่าเพื่อนก็บอกมาว่าจริงๆแล้วอะ มันไม่แปลกที่เราจะชอบหลายเวแล้วมันก็ไม่ผิดแล้วมันก็ไม่ได้แย่ที่เราที่เราอาจจะเป็นเป็ดเพราะว่าบางที มันก็อาจจะต้องใช้ skill หลายๆอย่างในการทำสิ่งสิ่งหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า โห รู้สึกดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแบบน้อยเนื้อต่ำใจไงคือคนอื่นแม่งเก่งไปหมดเลยคือเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบคนทุกคนอะ เดินไปข้างหน้า วิ่งไปข้างหน้าดีกว่าใช้คำว่าวิ่งดีกว่าเพราะว่าเดินมันช้าไป ทุกคนในแบบทุกคนรอบตัวเราคือแบบเก่งไปหมดอะมีเป้าหมายมี passion คือทำทำได้เก่งสุดๆทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบกดดันตัวเองว่า เฮ้ย คนอื่นเขาแบบเก่งขนาดนั้นแล้วแล้วเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเราเชื่อว่าหลายๆคนอะเป็นแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น แล้วเราก็กลับมาคิดว่าเฮ้ยหรือว่าแบบกูห่วยวะ มันไม่ใช่นะทุกคนจริงๆแล้วเราก็แค่ยังไม่เจอเวของตัวเองซึ่งมันไม่มีใครกำหนดป่ะว่าแบบ อายุเท่าไหร่ถึงจะเจอเวของตัวเองคือคนอื่นอะ คนอาจจะแบบมีเพื่อนรอบตัวที่แบบเจอทางของตัวเองได้เร็วแต่ว่า เราอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คนประเภทที่เจอเวของตัวเองได้เร็วนึกออกไหม ซึ่งเราก็แบบอย่าไปกดดันมันมากว่าฉันจะต้องเจอเว ของตัวเองในอายุเท่านี้ฉันควรจะเจอได้แล้วหรือแบบ สังคมกดดันว่าเออกูจะต้องเป็นคนเก่งตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปหรืออายุเท่านี้คือฉันจะต้องแบบ เก่งมาก expert อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า อืมมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ที่ที่มีความสุขกับสิ่งนี้นะเพราะว่าถ้าเรามานั่งกดดันตัวเองแล้วเราไม่มีความสุขอะมันก็ไม่มีประโยชน์นึกออกไหม ตอนแรกเรากดดันตัวเองมากแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มปล่อยวางมากขึ้น <laughs> ปล่อยวางมากขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วเราก็ ดำเนินชีวิตให้ดีที่สุด ในในแบบบทบาทของเราอะเออ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบแล้วสำหรับห้าข้อที่เราได้พูดไป เราก็อยากให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็นอนหลับฝันดีกินข้าวให้อร่อย เอ่ออยากกินของหวานก็ซื้อกินมีเงินก็ใช้บ้างเออแบบว่าไม่ต้องเก็บไปซะทั้งหมด กลัวอ้วนก็ ก็แบ่งเวลากินเอาไม่จำเป็นต้องอดแบบว่าจนไม่มีความสุขก็คืออยากกินอะไรก็กินบ้างอาจจะแบบลดลดเอาหรือออกกำลังกายเอาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะทุกคนแล้วก็ อืมหมดแล้วแหละ <laughs> ก็ ขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบ <sighs> ลาก่อนทุกคนจะเจอ หวังว่าจะเจอกันคลิปหน้า ไม่ต้องหวังหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ทำคลิปมาเรื่อยๆอยู่แล้ว นะคะบ๊ายบาย